ผู้พ้นพิเศษเพราะความสิ้นตัณหา ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ สมณพราหมณ์ทั้งปวงเป็นผู้มีความสำเร็จถึงที่สุด มีความเกษมจากโยคะถึงที่สุด เป็นพรหมจารีถึงที่สุด มีที่สุดแห่งกิจถึงที่สุดหรือพระเจ้าข้า ท่านผู้เป็นจอมเทพ ใช่ว่าสมณพราหมณ์ทั้งปวงจักเป็นผู้มีความสำเร็จถึงที่สุด มีความเกษมจากโยคะถึงที่สุด มีที่สุดแห่งกิจถึงที่สุดก็หาไม่ ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ เพราะเหตุไรเล่า สมณพราหมณ์ทั้งปวงจึงไม่เป็นผู้มีความสำเร็จถึงที่สุด มีความเกษมจากโยคะถึงที่สุด เป็นพรหมจารีถึงที่สุด มีที่สุดแห่งกิจถึงที่สุดพระเจ้าข้า ท่านผู้เป็นจอมเทพ ก็ต่อเมื่อสมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นผู้เห็นภัยในวัฏฏะ เป็นผู้หลุดพ้นวิเศษเพราะความสิ้นไปแห่งตัณหาเท่านั้น สมณพราหมณ์เหล่านั้นจึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความสำเร็จถึงที่สุด มีความเกษมจากโยคะถึงที่สุด เป็นพรหมจารีถึงที่สุด มีที่สุดแห่งกิจถึงที่สุด เพราะเหตุนั้นสมณพราหมณ์ทั้งปวงจึงไม่เป็นผู้มีความสำเร็จถึงที่สุด มีความเกษมจากโยคะถึงที่สุด เป็นพรหมจารีถึงที่สุด มีที่สุดแห่งกิจถึงที่สุด ดังนี้แล